สวัสดียังเป็นทางการนะครับผมอองแจ็คออโต้เทรดก็ยังอยู่กับในแกลและโปรทางเลือกแต่ว่าวันนี้เพิ่งประชุมเสร็จได้โปรมาใหม่อันโปรอันเก่าใช้ไปก่อนถึง14แต่ว่าถ้าอยากได้โปรใหม่ก็ได้นะครับวันนี้เราจะมารีวิวเปรียบเทียบระหว่าง MG Extender 4ประตูยกสูงตัว r a รน X และแคป ตัว Grand X นะครับแจ้งก่อนนะครับรบกวนติดกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube Channel Jack Auto ช่องทางการติตดต่ตอ Line Jack Auto เบอร์โทรติดต่อ089 244 35 00วันนี้คุณตะกล้องบอกว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับเมื่อคืนนอนไม่หลับทำอะไรดึกวะหลับฝืนหลับตาไม่หลับอ๋อฝืนหลับตาเลยนอนไม่หลับก็อย่าไปฝืนนี่วะ ทำอะไรมันต้องทำแบบชิวๆจริงป่ะหนูไม่ยักคิวด้วยนึว่าโดนเมียถีบ <laughs> โอเคคันนู้นแรกเลยดีกว่าเดี๋ยวโดนว่า MG Xender 2.0 Double Cab g r a n X นะครับเกียร์ออโต้ปี1920อันนี้บอกก่อนเลยว่าไม่น้อยไม่8,000กว่าโลป้ายแดงอยู่889,000เราขายอยู่559,000บาทจัดไฟแนนซ์สบายใจได้เลยครับว่า601 ไม่มีเครดิตก็ออกรถศูนย์บาทสบายใจแน่นอนครับดอกเบีย้ยย้ำนะครับโปรใหม่ผมเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ย0.99แค่เดือนนี้เดือนเดียวนับตั้งแต่วันที่ขึ้นออนแอร์นะครับวันที่ขึ้นออนแอร์น่าจะประมาณวันที่6นะคุณตาล้องเนาะวันศุกร์จนถึงสิ้นเดือน31สิสิงหาคมนี้ 64ดอกเบี้ยรเริ่มต้นเฉพาะ4ประตูนะผมบอกก่อนนะถ้าเป็นกระบะให้ได้แค่4ประตูถ้าเป็นรถเก๋งทั่วไปได้ปกติหมดเลยดอกเบี้ยรเริ่มต้น0.99%ต่อปีตลอ,อดอายุสัญญาบอกก่อนเลยว่างานนี้ดอกเบี้ยพิเศษสุดๆดอกเบี้ย0.99ครับประตูคันแรกเลยลรวไม่เสียเวลาแล้วเนาะพาออกอทะเลเยอะ เปิด MG ทุกครั้งชอบมากตรงไหนนันคุณตากล้องอะหาไม่เจอแล้วนี่ผมชอบตรงนี้เวลาเปิด MG เนี่ยนี่มันมีโชค๊คเนาะอันนี้ภายนอกนะครับหน้ารถก็อย่างที่บอกครับว่าหัวน็อตเม็ดอาร์คมาคิ้งอยู่ครบนี่เลยเป็นไงสวยไหมคุณตากล้องว่าสวยปะจุดเด่นตัวนี้ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือเจ้าของเดิมเขาไปใส่พวกชุดแต่งมา น้อยๆแต่ดูสวยอย่างเช่นกระจังหน้าเห็นไหมจิ้นรอ่อเจ้าออ็อกซ s เซอรี่นะครับแล้วก็นี่เลยตัวด้านข้างมันดูทัฟขึ้นเนาะคุณตากล้องเนาะดูบึกบืนขึ้นมาด้านหลังต่อหน่อยมามามานามาต่อมาคุณตากล้องต่อมาก็เป็น a c อก s s เซอรีของ MG อีกหนึ่งตัวที่ดูเท่ๆก็คือโรบาร์ถูกไหมคุณตากล้อง อันสุดท้ายอันเนี้ยผมจะหายได้แค่ตัวท็อปแต่เขาว่ากันว่าไม่เกิน1000บาทพี่ก็ทำได้นะครับมานี่เลยคุณตะก้องคุณตะก้องอยู่ด้านนี้นะแล้วมองตรงนี้มานะช้าๆนะผมชอบมากเลยตรงเนี้ยเออไม่กระชากอันนี้ด้วยเนาะเนาะผมชอบมากเลยนี้ยอึ๊บอีกทีนึงรีวิวอีกรอบไหมไปเถอะปึ๊บเออดูขนุถนอมเขาเนาะ ปเดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันดีกว่าว่า MG Xender g a n X สี่ประตูมีอะไรให้ดูบ้างปเอาละเข้ามาใน MG ผมบอกก่อนเดี๋ยวหาว่าทำไมรถด,ดูไม่ค่อยสะอาดอันนี้พึ่งเข้ามาได้ไม่นานใช่ไหมครับคุณตากล้องแล้วก็เดี๋ยวจะส่งไปดูว่ามีรอยขนมงข,ขนแมวยังไงอะไรยังไงเราจะได้ไปเก็บงานนะครับ เลยต้องรีบรีวิวฝนตกช่างมาแล้วตอนนี้รูอย่างเดียวแล้วครับตัวนี้มาพร้อมกับ Keyless Go ของ MG ให้แล้วนะขรับเดี๋ยวผมปิดแอร์เบาหน่อยแป๊บหนึ่งนะโอเคตัวนี้มาอยู่ที่8,335 3โลแล้วเมื่อกี้บอกว่า8,311โลใช่ไหมนี่ใช้ไป20โลว่วิ่งไปถ่ายรูปเนาะวิ่งไปดูนู่นดูนี่ เอนะครับก็อย่างที่บอกแล้วว่ามีในเรื่องของกีเดสโกให้ก็คือพุสตาร์ด้วยไฟหน้าก็คือปรับระดับได้นะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างด้วยก็มีนะเฮ้ยผมชอบอะ่ะมันมีแบบว่าปรับปรับปรับ,บได้ด้วยนะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบัลติฟังก์ชันสามก้านไฟหน้าเป็นออโต้ให้แล้วนะครับฝั่งของ MG เนี่ยมันเป็นรถอังกฤษแต่ ไปผลิตที่จีนนะอันนี้แจ้งก่อนฉะนั้นในเรื่องของ c ร u i s e c o n t r o ก็จะอยู่ซ้ายมือเหมือนรถยุโรปฝั่งขวามือก็จะเป็นในเรื่องของการควบคุมเสียงโทรออกวางสายสั่งการด้วยเสียงแต่สั่งการด้วยเสียงจะอยู่ฝั่งซ้ายเมื่อกี้มาลองใช้ครับคุณตากล้อง Hello f g แล้วเราก็กดหนึ่งคีเปิดเพลงเห็นไหมมีด้วย เห็นไหมอ้าวแล้วมึงไม่ถ่ายจเจเลริแล้วพี่เอาไหมนะเปิดเพลงนี่เห็นไหมโอเคตามนั้นนะแอร์แบบออโต้ให้นะครับผมแจ้งก่อนเพราะว่ามันจะขึ้นตรงนี้ให้เห็นยังเป็นออโต้แบบดิจิตอลแล้วนะครับตัวนี้อย่างที่บอกครับว่าเขาลองรับ MG Smart มาให้เรียบร้อยแล้วเฉะนั้นสบายใจได้เนี่ยแอปพลิเคชัน เด็ด,โ,ดโอเคมาลงมาที่ตรงฝั่งแอร์นะครับฝั่งนี้ก็เป็นในเรื่องของ Eco Mode Power Mode ให้ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของล้อป้องระบบป้องกันล้อหลังถลายระบบช่วยลงทางลาดลงมาด้านล่างก็จะเป็น USB 2ช่องอันนี้จะเป็นช่องสําหรับเสียบโทรโศรัพท์สามารถน่าจะชาร์จได้ด้วยนะครับมาที่เกียร์เกียร์ก็จะเป็นในเกียร์ของทิปท o โซนิกเป็น PIND แล้วก็ตกมาฝั่งนี้จะเป็นเรื่องทิปโซนิกให้แล้วนะครับ เบรเป็นเบรมือเบาเป็นเบาะหนังธรรมดาผมแจ้งก่อนนะเบาะหนังธรรมดาความหมายของผมคือไม่ปรับไฟฟ้านะครับอแอร์แบ็กมี2ใบให้นะครับภาพรวมรถสวยนะแล้วก็มีแอร์หลังให้เออแต่ผมขออนุาตไม่เปิดเพลงนะเพราะว่าเดี๋ยวงานเข้าเคยเจอแล้วเปิดเพลงมาปุ๊บแล้วโดนลิขสิทธิ์เสียงหายนะครับมีที่วางแก้วอันนี้อยากเล่นใช่ไหมอ,อยากเล่นมึงเปิดเลยเออเนี่ยตรงนี้เขาก็มีให้โอเค คือมึงไม่ได้สนใช่ไหมน้องแล้วข้อกระจกตัดแสงออโต้ให้นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ามาจากอ๋อนี่เอ็มจีก็ติดจาก MG เลยนี่นี่นี่นกล้องหน้า MG ด้วยเฮ้ยใช้ได้อะเฮ้ยกล้องหน้า MG ด้วยอะเราเอาแกะไปเล่นนะอย่าเลยพี่กระจกของก้างไอ้กระจกมองหลังตัดแสงออตโต้โอเค ราคาอย่างที่บอกครับ5,59,000จาก8,89,000ก็ไม่เยอะครับหายไป3,000สนเองแต่ผมว่าเคยลองแล้วว่าถามว่าใหญ่ไหม MG เนี่ยถือว่าเป็นกระบะสายพันธุ์ที่น่าจะใหญ่อันดับเบอร์1หรือเบอร์2ของกระบะที่ขายในประเทศไทยนะผมไม่มั่นใจว่าระหว่าง Ford ต้องใช้คาว่าไม่ไม่แน่ใจว่าระหว่าง Ford กับ MG อันไหนยาวไหน,นกว้างออกว่ากันแต่ถ้ากว้างน่าจะ M g มกว้างแน่นอนแต่ฟอร์เนี่ยน่าจะยาวกว่าน,นิดนึงเออแต่ความกว้างขวางเขาถือว่ากว้างมากนะครับอันนี้แจ้งก่อนเลยจัดไฟแนนซ์ออกรถศูนย์บาทอย่างที่บอกครับแล้วก็ดอกเบี้ยตัวนี้ได้แน่นอนครับ0.99ผมบอกก่อนเลยได้0.99ภายในเดือนนี้นะภายในเดือนสิงหานี้นะครับรีบมานะรถทุกคันรถทุกคันและกระบะ4ประตูทุกคัน ดอกเบีย้ยเริ่มต้น2จุดเอ้ยดอกเบีย้ยเริ่มต้น0.99นะครับรถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้องแจ็คออโต้ทรดนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นต่อไปต่อมาเป็น MG Xender 2.0 Giant c a p Grand X ก็คือ Giant ก็คือ c คบนะครับ Giant Cab ก็คือแบบแคปใหญ่มากตัวนี้อย่างที่บอกเนี่ยมันจะเหมือนเหมือนกันเลยดูดีๆด,ดิเห็นไหม มีเดทามาในไล์ด้วยมีอไฟหน้าเป็นลูกแก้วด้วยแต่อันนี้กระจังหน้าเป็นโครเมยียมกระจังาเดิมเดิมนะคุณตากล้องเนาะเออเข้ามาใกล้ๆมาตัวนี้ราคาป้ายแดงอยู่739นะครับป้ายแดงอยู่73900 0าเราขายอยู่41900 0บาทจะไฟในได้5้าแสนหกฉะนั้นสบายใจนะคุณตากล้องเนาะสบายเลยเนี่ยแล้วดูรถดิโอ้โหนี่คือเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างไม่ได้ความสะอาดเลย ไม่เชื่อดูยันเดี๋ยอันนี้เขายันกันไม่เสียแน่นอนหาอุดมึงเล่นทีก şey ูไปไม่เป็นเลยเครื่องไม่เสียนันไม่ใช่เขาว่าเขาบอกเวลาเขียนยันนี้คือการอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้เออยันหาอุดก็อุดไงไม่ให้ไม่ให้โดนไม่ให้อะไรไงไปมดูข้างในรถดีกว่าไปตัวนี้ MG Grand X นะครับตัว แช่นแคปก็มากับคีเรสเหมือนกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้มีเกียร์ทรมะปึ๊บโอเคเดี๋ยวฉันยอมรับก่อนผมร้อนะ่ะคุณตากล้องแป๊บนึงนะเอาแป๊บนึงนะกูไปไม่เป็นแล้วคุณจริงๆมันก็เล่นตรงนี้ได้นะเนะี่ยโอเคแต่เสียงมันมดังตกแตกตกแตกตกแตกโอเคนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน คล้ายๆกันเนาะคุณตากล้องเนาะเปลี่ยนตรงที่เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา6สปีดนี่ก็เกียร์หนึ่งเกียร์สองสามสี่ห้าหแต่เวลาจะถอยหลังไม่ใช่ตบอย่างนี้ไปนะต้องดึงเหมือนเกียร์ออโต้นี่เห็นนะก็มีกล้องถอยหลังเหมือนกับตัว mg grand x ตัว4ประตูเกียร์ออโต้เหมือนกันก็คือต้องดึงถึงจะไปได้นะครับโอเค พอมาที่เรื่องจอมีเหมือนกนันนี่เห็นไหมครับนิ่งเลยกูเปิดเพลงอ่าเห็นไหมมีเปิดเพลงแล้วนะครับอ่าเป็นดิจิตอลเป็นออโต้ให้นะครับเหมือนกันเลยมี USB 2ช่องเกียร์ธรรมดาให้ตัวนี้ก็เลื่อนได้เออเหมือนกันเี้เลยเหมือนกันเลยทั้งทุกอย่างนะครับต่างกันตรงที่เกียร์ธรรมดากับเกียร,ร์ออโต้ แต่ภายนอกเขาบอกก่อนจะไม่เหมือนตัวสี่ประตูเมื่อกี้นั่นคือในเรื่องชุดแต่งแต่ความหมายของเขานี่หม่จริงนันเนี่ยเห็นไหมเออเต่วเจ้าของเขาเขียนยันหน้ารถอย่างเดียว,วอ๋อโอเคเออเ okay. ขาก็แปะเนื้อคันนั้นคันนั้นเขาเขียนทั้งบนคันนั้นเนี่ยเียนบนเพดานคันนี้เขียนตรงพงมาลัยกับหน้ารถการอุบัติเหตุนะแล้วก็การหลับมั้งเรามียันการหลับไหมวะ โอเคไม่มีเอมร้อยอย่างเดียวฮะเอ็มร<ห>้อย,ยอย่างเดียวด้วยกูบอกให้มึงใส่ใหม่ก็ไม่ฟังกูเลยเนาะเอาโอเคโอเคแล้วมาทางนี้กลับมาทางเดิมก่นเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าถามว่าพี่มึงจะอธิบายรวบยอดไม่ได้ใช่ไหมมากลับมามาไหม,มล้าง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 โอเคตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกภูอมอะไรเป็นมัลติฟังก์ชันฟังขวามือจะเป็นในการโทรออกวางสายนะครับแล้วก็ควบคุมเสียงตัวนี้ให้ฟังซ้ายมือจะเป็นเรื่องของครูสคอนโรลแล้วก็สั่งการด้วยเสียงนะครับเมื่อกี้สาธิตที่ดูแล้ว มาตรงใกล้ๆที่วางแก้วหรือช่องแอร์ตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของปุ่มปรับระดับไฟหน้านะครับค่าแบก็กมีให้ทุกอย่างโอเคแล้วราคาถูกกว่าป้ายแดงก็3ามแสนสใช่ไหมเนาะเจ็กับ419อ่ะตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเข้าน่าจะไม่เข้านะดอกเบี้ยศ์9แต่ดอกเบี้ย2.79น่าจะได้นะครับเดี๋ยวขอเช็คให้ก่อน แจ้งก่อนเลยว่าโปรโมชั่นดอกเบีย้ย0.99หมดเขต31สิงหานี้นะครับหมดเขต31สิงหาหนี้นะครับ0.99ต่อปีอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง Jack Auto ด้วยช่องทางการติดต่อคือ Line at jack auto เบอร์โทร0892443500นะครับ ยังไงนะครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านต้นต่อของเรานะครับขอบคุณน้องเบียร์ขอบคุณน้องตื้นขอบคุณน้องน็อตตี้ขอบคุณน้องบ้าที่มาช่วยนะครับคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีคุณตะก้องน้องน้องโอโอ,โอ,โอนะครับผมวันนี้ผมอ๋องแจ็คดอเฮดลาไปทําคลิปอื่นๆแล้วครับตอนนี้เหงื่อแตกต้องเปิดแอร์ล้างแล้วใช่ไหมคุณตะก้องเนาะสวัสดีครับเยว